และนี่คือสิ่งที่เราทำหลังจากได้รับมัมมี่จากพี่กาลเกต พี่เจ้านี้เขาขายต้นไม้ที่พรีเมียมนะคะ การแพ็คมาก็จะแพ็คมาอย่างดีแบบนี้ ทิชชู่ก็จะเยอะหน่อยนะเพื่อนๆ การจัดส่งแบบนี้เราเรียกว่าการจัดส่งแบบเปลือยรากนะคะ พี่เขาจะพันมัมมี่มาแบบนี้ตัดรากมาให้เรียบร้อย พร้อมลงปลูกได้ทันที เพื่อนบางคนก็จะมีความกังวลนะคะ เวลาจัดส่งลิ้นมังกรแบบเปลือยรากเนี่ยกลัวต้นลิ้นมังกรเขาจะเหี่ยวจะบอกว่าเขาไม่เหี่ยวนะคะ เขาสามารถอยู่แบบนี้ได้เป็นเดือนๆเลย การจัดส่งแบบนี้ข้อดีคือน้ำหนักเบานะคะ ต้นไม้ไม่กระทบกระเทือนต้นไม้ไม่โทรมเลย และนี่คือสิ่งที่เราทำก่อนการลงปลูกนั่นก็คือเราจะเด็ดใบล่างนะคะ เอามาไว้ชำนั่นเอง จะทำกับต้นที่เด็ดแล้วไม่เสียฟอร์มนะคะ ส่วนต้นที่เด็ดแล้วจะเสียฟอร์มเนี่ยเราก็ไม่เด็ดนะคะ อย่างต้นนี้เราก็เอาไว้ยกยอดดีกว่า ซึ่งจากข้อความสอบถามเนี่ยนะคะ เพื่อนบางคนเขาก็ยังไม่รู้จริง ๆนะคะ ว่าลิ้นมังกรเนี่ยสามารถชำใบได้ สามารถยกยอดแล้วก็นำใบแบบนี้ไปปักขยายพันธุ์ได้ ซึ่งการปลูกเลี้ยงและขยายพันธุ์ลิ้นมังกรเนี่ยเราก็ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปค้นหาย้อนหลังได้นะ ลงปลูกแล้วก็จะสวยแบบนี้นะคะ ยังไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ ช่วงแรกๆ ลิ้นมังกรเป็นไม้ที่สวยดีมีประโยชน์ฟอกอากาศดูดสารพิษได้ด้วยหันมาปลูกกันเยอะๆนะคะ